สวัสดีครับ ตามหามวยเด็ดกับผมชูทางด่วน วันนี้ศึกเจ้ามวยไทย ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ จัดโดยโปรโมเตอร์วิทยาเพชรสี่หมื่นถือจัดว่าจัดคู่มวยไว้ดีเลยนะครับมวยคู่แรกครับ เก้าล้านสิทธิ์บุญนีนะครับมวยเข่าในเดี่ยวแน่นได้รูปร่างได้ใหญ่นะครับ แต่กระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยเป็นรองนะครับ จะแพ้หนุ่มเทศกิจอขวัญเมือง หรือฤทธิเดชมภูวนา จังหวะแต่ซ้ายต่อยซ้ายกระดูกกระเดี่ยวดีนะครับมวยคู่นี้มองไปที่กระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยอาวุธหนักหน่วงรุนแรงของเจ้าหนุ่มเทศกิจอขวัญเมือง หรือเจ้าฤทธิเดชมภูวนา มวยคู่ที่สองครับหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวินานะครับ กระดูกการกระดูกการผ่านมวยถือว่าดีมวยตัวนี้นะนะครับ อาวุธหลากหลายกว่าแล้วก็รุนแรงกว่านะครับจะชนะ มาลายเงินสอมาลายทองนะครับซ้อมอยู่วิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ อาอาวุธความหนักหน่วงผมดูเป็นรองเป็นมวยบู๊ตลอดนะครับแต่ว่าความหนักหน่วงของอาวุธเป็นรองเจ้า หนุ่มสุรินทร์คู่นี้มองไปที่หนุ่มสุรินทร์จอเกตวินาจะชนะมาลายเงินสอมาลายทองนะครับแล้วมาถึงคู่เอกนำรายการครับพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับอาวุธหลากหลายกว่านะครับ หัวจิตหัวใจดีกว่านะครับจะชนะฉลามศึกนิติสมุยหรือโชติชัยพอสุวรรณพุทธโชตินะครับมวยจังหวะฝีมือดี ไอ คิว ดีสมองมวยดีแต่ว่าหัวจิตหัวใจท่าตลดเป็นรองคู่นี้มองไปที่ท่าตลดและเข่าในเหนียวแน่นของพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นจะชนะฉลามศึกนิติสมุยนะครับมาถึงคู่สุดท้ายครับ กำชัยสอพงษ์อมรนะครับ แต่ซ้ายต่อยซ้ายอาวุธดีนะครับแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบรูปร่างนะครับมวยน้องชายของคุณมอน หาดใหญ่นะครับมอนผักสดนะครับ ผมดูแล้ว อาวุธเนี่ยไม่เสียเปรียบแต่ว่ารูปร่างเสียเปรียบนะครับผมมองไปที่ความใหญ่ของภูตะวันศูนย์กีฬาท่าเสานะครับ ศูนย์กีฬาท่าเสานะครับได้ใหญ่ได้เวทได้น้ำหนักวันนี้ลดไม่ลงได้ข่าวว่าลดไม่ลงยังใหญ่นะครับแต่ว่าได้ลดไม่ลงวิ่งห้าสิบรอบแล้วได้เวทได้น้ำหนักคู่นี้มองไปที่ความใหญ่ของภูตะวันศูนย์กีฬาท่าเสานะครับถ้าแพ้ก็แพ้พลิกจะชนะกำชัยสอพงษ์อมร นะครับนี่คือ สี่ตัวของมวยช่องสามวันนี้ที่ผมชอบนะครับอย่าลืมนะครับไม่มีเว็บใช้ติดต่อมาที่สโบห้าห้าสโบห้าห้านะครับเว็บกีฬาที่มีมาตรฐานอันดับต้นๆของเมืองไทยเว็บกีฬาที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทยแล้วก็การเงินผมรับประกันนะครับบอกว่าชูทางด่วนแนะนำมาจะได้สิทธิพิเศษลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับสโบห้าห้านะครับหรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด ห้า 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 หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด ห้า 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 หนึ่ง นะครับตรงนี้มีทุกท่านเลือกครบวงจรว่าจะเป็นมวยหวยบอลบาคาร่าและกีฬาทุกๆประเภท อย่าลืมนะครับบอกว่าชูทางด่วนแนะนำมานะครับจะได้สิทธิพิเศษลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องการเงินผมรับประกันนะครับผมรับประกันเลยนะครับ ว่าเบิกถอนกันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ โทรไปได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด ห้า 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 หนึ่ง นะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้เล่นมวยต้องออกตัวก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการต่อสู้ในวันนี้สวัสดีครับ